ครูบี มาแล้วจ้าเด็กๆ พร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยจ้า หน่วยต้นไม้ที่รัก ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง โรงเรียนดรุณานุกูล พร้อมแล้ว Let's go สวัสดีกันก่อนนะจ๊ะเด็กๆ
ค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ วันนี้พบกับคุณครูบีนะคะ คุณครูบีมีหน่วยการเรียนรู้เรื่องต้นไม้ที่รักมาฝากเด็กๆค่ะ วันนี้คุณครูบีมีเพลงปลูกต้นไม้มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆยังจำกันได้อยู่ไหมคะ จำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาร้องพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ปลูกปลูกปลูกต้นไม้ รดน้ำพรวนดินด้วยกัน ต้นไม้เติบโตทุกวัน เราช่วยกันปลูกต้นไม้เถิด ปลูกปลูกกันวันนี้ ไม่นานคงเขียวขจี โลกเราจะสดสวยดี คุณค่าดีปลูกต้นไม้เอ่ย เป็นยังไงคะ เพลงปลูกต้นไม้นะคะ เด็กๆร้องได้ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ใครที่ร้องได้เก่งมาก ใครที่ร้องไม่ได้ไปหัดร้องด้วยนะคะ จะได้เก่งๆนะคะ วันนี้ครูบีบอกแล้วว่าเราจะมาเรียนรู้กันหน่วยต้นไม้ที่รักนะคะ คุณครูมีสาระการเรียนรู้ดีๆมาฝากเด็กๆ และมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ก่อนเราจะไปพบกับสาระเราไปเคลื่อนไหวประกอบเพลงกันดีกว่าค่ะ เพลงที่คุณครูบีนำมาให้เด็กๆเต้นวันนี้ก็คือเพลง Happy Tree Song หรือว่าต้นไม้แห่งความสุขนั่นเองค่ะ คุณครูบีอยากให้เด็กๆมีความสุขนะคะ ออกกำลังกายแล้วต้องมีความสุขด้วยก่อนจะไปเข้าเรียนบทเรียนกัน เรามาออกกำลังกายพร้อมกันนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
Show me a tree, show, show a tree. Show me a tree, show, show a tree. Shake a tree, shake, shake a tree. Shake a tree, shake, shake a tree. Cut the tree, cut, cut the tree. Cut a tree, cut, A tree. Dance like a tree, dance like a tree, dance like a tree, dance like a tree. Go around, go, go around, go around, go, go around, go around, go, go around, go around, go, go around the tree.
ค่ะ เป็นยังไงคะ เด็กๆ ได้ออกกำลังกายแล้วสนุกใช่ไหม เห็นไหมคะ คุณครูบอกแล้วเด็กๆต้องสนุกแน่ๆเลย แล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ ว่าต้นไม้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วแต่ละส่วนมีไว้ทำหน้าที่อะไรนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมกับครูบีเลยนะคะ ต้นไม้ค่ะ อันนี้เรียกว่าต้นไม้นะคะ ต้นดอกมะลิค่ะ ต้นดอกมะลิก็เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นะคะ คุณครูไปสอนไปแล้วเด็กๆจำได้ใช่ไหม เก่งมากค่ะ ต้นดอกมะลิหรือต้นไม้นะคะ ส่วนประกอบก็คือ หนึ่งค่ะ ต้นไม้ทุกต้นนะคะ จะต้องมีรากค่ะ เห็นไหมคะ รากของต้นไม้จะอยู่ใต้ดินนะคะ รากมีหน้าที่ไว้ ดูดซึมอาหาร ดูดซึมแร่ธาตุ แล้วก็เข้าไปในต้นไม้เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ค่ะ ต่อมาค่ะ ส่วนนี้ค่ะ นี่เขาเรียกว่าลำต้นค่ะ พูดตามครูบีค่ะ ลำต้น ลำต้นของต้นไม้มีหน้าที่ไว้ลำเลียงสารอาหารจากราก ขึ้นไปเลี้ยงใบหรือเลี้ยงลำต้นกิ่งก้านค่ะ ให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้ค่ะคืออะไรคะ เด็กๆเก่งมากค่ะ คือใบค่ะ ใบของต้นไม้นะคะ มีไว้หายใจค่ะ เอาไว้หายใจนะคะ ต้นไม้สามารถหายใจได้ทางใบนะคะ เด็กๆ เหมือนกับคนเราเลย หายใจทางไหนคะ ทางจมูกใช่ไหมคะ ต้นไม้ก็หายใจทางใบค่ะ แล้วก็ดอกค่ะ แต่ดอกครูเบียวดอกของต้นไม้ต้นนี้มานะคะ ดอกค่ะ ดอกก็มีหน้าที่ไว้ ดึงดูดแมลงนะคะ ผสมพันธุ์ เพราะว่าในดอกจะมีเกสรดอกไม้ค่ะ ทำให้เกสรดอกไม้เนี่ย ดึงดูดแมลงให้มาดูดน้ำหวาน แล้วเกสรยังไปทำให้เกิดผลนะคะ ผลอาจจะเป็นผลไม้ที่มี ต้นเช่นส้ม มะม่วง แบบนี้นะคะ ง่ายๆ อันนี้ก็คือส่วนประกอบของต้นไม้คร่าวๆค่ะ หนึ่งก็คือรากนะคะ สองลำต้น สามใบ สี่ดอก ห้าก็คือผลค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้ทั่วไปก็จะมีอยู่ห้าอย่างนะคะ เด็กๆเคยเห็นต้นไม้ไหมคะ เคยนะคะ แล้วต้นไม้บางชนิดก็จะไม่เกิดผล แต่จะให้ดอกหรือบางชนิดอาจจะให้ใบอย่างเดียวไม่เกิดดอกและผลนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปค่ะ อันนี้ก็คือเป็นต้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ครูบีนำมาให้ปลูกไว้เพื่อความสวยงามค่ะ อันนี้ก็จะมีรากลำต้นและก็ใบเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ต้นไม้แตกต่างกันนะคะ แต่ประโยชน์คล้ายๆกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของต้นไม้พร้อมๆกับครูบีนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ประโยชน์ของต้นไม้กันนะคะ ว่าต้นไม้มีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ง่ายๆเลย ต้นไม้ที่เราเห็นนะคะ แบบนี้นะคะ หนึ่งก็คือต้นไม้จะช่วยให้ออกซิเจนตอนกลางวัน เด็กๆเห็นไหมคะ ตอนกลางวัน เวลาเราอยู่ใกล้ใต้ต้นไม้ เรารู้สึกยังไงคะ สดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายใช่ไหมคะ เพราะว่าต้นไม้กำลังถ่ายเทออกซิเจนออกมาให้เรา ทำให้อากาศบริสุทธิ์และดีต่อสุขภาพเด็กๆนะคะ ต่อมาค่ะ เด็กๆดูนะคะ คุณครูบีมีดอกไม้ไว้ให้ด้วยนะคะ ต้นไม้ช่วยดูดซึมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ก็คือก๊าซภาวะเรือนกระจกที่ทำให้เกิดโลกร้อน เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ตอนนี้เขารณรงค์ให้ปลูกต้นไม้เพื่อลดโลกร้อน ช่วยลดภาวะเรือนกระจก เพราะว่าเกิดความร้อนมาก ต้นไม้ก็จะไปช่วยลดความร้อนได้นั่นเองนะคะ เด็กๆ แล้วต้นไม้ยังเป็นที่บังแดด บังแสงแดดนะคะ ให้เราเวลาแดดร้อน คุณพ่อคุณแม่ไปทำในทำงานที่ในนา หรือว่าไปทำงานที่อื่นนะคะ ที่บังแดดที่ดีที่สุดก็คืออะไรคะ ต้นไม้นั่นเองค่ะ เราไม่ต้องมีร่มหรือที่บังอย่างอื่นเลย ต้นไม้ก็สามารถบังได้ค่ะ อ่า ประโยชน์ต่อมาค่ะ ต้นไม้ยังเป็นที่อาศัยของสัตว์ เอ๊ะ เด็กๆเคยเห็นสัตว์ที่อาศัยบนต้นไม้ไหมคะ อะไรบ้าง เก่งมากค่ะ เป็นที่อาศัยของสัตว์เช่น นกนั่นเอง นกก็ชอบทำรังอยู่บนต้นไม้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วนกหรือว่าแมลงหนอนนะคะ ก็ทำอยู่บนต้นไม้เหมือนกัน แล้วต้นไม้ยังมีส่วนประกอบลำต้นนี่ที่แข็งแรงของเขานะคะ ยังเอามาทำที่อยู่อาศัยนะคะ อาจจะเป็นบ้านสะพานเฟอร์นิเจอร์โต๊ะต่างๆที่ทำจากไม้นะคะเด็กๆ อันนี้ก็คือประโยชน์ของต้นไม้ง่ายๆนะคะ ที่คุณครูนำมาสอนเด็กๆวันนี้นะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆ เริ่มชอบต้นไม้บ้างหรือยังคะ แล้วเด็กๆไปเด็ดต้นไม้หรือไปทำลายต้นไม้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ต้นไม้มีประโยชน์มากมายเลย มีประโยชน์มากกว่าที่คุณครูพูดมาให้เด็กๆฟัง คุณครูพูดแค่คร่าวๆนะคะ ที่ใกล้ตัวเด็กๆที่สามารถรู้ได้ แล้วคุณครูอยากจะเชิญชวนให้เด็กๆร่วมกันปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกไว้ที่บ้านก็ได้ค่ะ ที่บ้านจะได้สวยงามร่มรื่นนะคะ แล้วทำให้ที่บ้านอากาศของเราบริสุทธิ์ด้วยใช่ไหมคะ ใช่แล้วนั่นเอง คุณครูฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วคุณครูมีการบ้านท้ายบทเกี่ยวกับหน่วยของต้นไม้มาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำตามและมาส่งให้ตรงตามเวลานะคะ คุณครูฝากไว้ด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ
การบ้านท้ายบทเด็กๆตั้งใจทำนะคะ
ใบงานที่หนึ่งนะคะ ครูบีมีต้นไม้ให้เด็กๆ ให้เด็กๆระบายสีต้นไม้และวาดใบ เด็กๆจะตกแต่งใบของตัวเองเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ ให้สวยงามที่สุดเลยค่ะ ใบงานที่สอง ให้เด็กๆเขียนตามรอยประส่วนประกอบของต้นไม้ และระบายสีภาพให้สวยงามที่สุดเลยนะคะ เด็กๆ